เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นก็ช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย และจงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพยาบังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละครับวันนี้ก็นะครับนะจะได้นำเอาเกี่ยวกับ มีด ของครูบาอาจารย์นะครับนะ เช่นที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะ ส่วนที่วางไว้ก็จะเป็นมีด ปากกาด้ามตัดนะครับเป็นปากกาด้ามตัดนะก็มาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะ จริงๆนะครับที่เข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็ ไม่ได้มาเขาเรียกว่าสอนกันนะครับนะแต่ต้องการที่จะนำเอา เกี่ยวกับวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางต่างๆที่ผมได้ มีอยู่นะครับนะที่ผมมีอยู่นะไม่ว่าจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะ หรือจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อลุ่งมีดหมอหลวงพ่อกันนะหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็พยายามที่จะนำเอา ความหลากหลายนะครับนะ เครื่องรางของครูบาอาจารย์มาให้ท่านได้รับชมนะ อ่าก็แต่ละเล่มนั้นก็จะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะ อ่าไม่ได้จะไม่พูดเองเออเองนะ อ่าแต่ต้องการมาให้ท่านได้ชมนะครับนะแต่เมื่อท่านชมแล้วนะครับนะชมแล้วท่านมีติดตรงไหน อ่ามีข้อสงสัยอย่างไรนั่นแหละครับก็สามารถที่จะ กดเข้ามานะครับนะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับมีดทุกเล่มจะบอกยุคนะครับแล้วก็จะบอกของ พระเกจิท่านไหนนะของครูบาอาจารย์ท่านไหนนะครับนะ อ่าก็จะไม่ได้บอกว่าเก่าอย่างนั้นดีอย่างนู้นนะครับนะอ่าส่วนจะบอกว่าเก่าจะบอกว่าดีนั้นนะครับนะก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะ แต่จริงๆมีดทุกเล่มนะครับก็ผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดกรองนะครับนะมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาแบ่งดีแล้วล่ะนะ แต่หากท่านผู้ชมจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นก็คงจะบังคับกันไม่ได้นะไปบังคับกันไม่ได้นะครับเพราะว่าในเรื่องของการมองนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญนะ เพราะนั้นคนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไรก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมไม่ว่าเขาจะมองมุมไหน ตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดนะครับนะอันนี้ก็ฝากทุกท่านเอาไว้นะ ต้องเป็นคนที่มองเป็นนะครับนะต้องใช้ เขาเรียกว่า ความรู้สึกดีๆมองนะความรู้สึกดีๆมองนะครับหรือเรียกว่าใช้ จริตนะครับนะจริตของตัวเองนะผมเชื่อว่าคนจะได้ของดีไปไว้ในครอบครองการมองนั้นหรือว่า เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะ หากท่านมองแล้วนะครับนะท่านเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะท่านคิดว่าใช่แล้วนะครับนะนี่แหละครับเนื้อคู่ของท่านแล้วนะ เห็นว่าใช่แล้วนะครับนะก็ตัดสินใจนะรีบตัดสินใจนะ ก็คนที่จะตัดสินใจนะครับนะ ไม่ใช่ใครนะครับที่ไหนก็จะเป็นตัวท่านนั่นแหละครับนะเห็นแล้วว่าใช่ก็ต้องตัดสินใจพูดง่ายเป็นผู้เลือกนะ เลือกสิ่งที่ดีมีประโยชน์ไปไว้ในครอบครองนะครับนะ อย่างที่ผมได้กล่าวไปเบื้องต้นนะครับนะ เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขาแต่จงเลือกเอาสิ่งดีที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดูและสิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ๋ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะ ต้องเลือกเองนะครับนะเมื่อแล้วเมื่อเลือกแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใคร จริงๆการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับหากท่านไปปรึกษาคนผิดคน นะก็หมายความว่าถ้าไปปรึกษาคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงนะ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับนะก็จะทำให้ท่านนั้นสูญเสียความรู้สึกนะก่อน ก่อนอื่นเลยท่านจะสูญเสียความรู้สึกนะครับนะ แต่ที่ตามมาท่านก็จะสูญเสียเขาเรียกว่านะครับนะ โอกาสนะโอกาสดีๆนะครับนะนะก็หมายความว่าแทนจะได้ของดีไปไว้ในครอบครองก็หลุดมือไปนะ สิ่งที่สามก็ระวังนะครับก็จะสูญเสียเรื่องเงินและเวลานะ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับนะ ท่าน ต้องเชื่อมั่นตัวเองนะเอาละครับวันนี้นะครับนะก็จะไม่ได้ใช้เวลาเยอะนะครับนะ เราลองมาดูกันนะครับนะมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับนะถือว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งนะ ถามว่าเก่าไหมนะครับก็อย่างที่ผมได้เคยเรียนไปนะครับว่า ท่านผู้ชมลองมาดูแล้วก็มาวิเคราะห์เองนะครับนะเป็นมีด นะครับก็เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะแต่แหมนี่ก็จะรัดด้วยหวายนะในช่วงกลางนะครับส่วนตรง ทั้งสองฝั่งนะครับนะหัวท้ายนี่จะรัดด้วยเชือกนะครับนะแต่เชือกนั้นเป็นเชือก ในยุคโบราณโบราณนะ อ่าก็คือเหมือนกับเชือกสายสิญจน์นี่แหละนะครับนะเขารัดเอาไว้นะ อ่าก็ที่สำคัญมีดก็จะมาแบบไหนก็อยู่แบบนั้นนะครับนะ อ่าอยู่แบบเดิมๆไม่ได้มาเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ อ่านี่นะครับเป็นมีดขนาดพกพานะเฉพาะใบก็อยู่ที่ห้านิ้วนะครับรวมด้ามฝักก็อยู่ที่ เก้านิ้วนะครับอยู่ที่เก้านิ้วเป็นมีดต้องเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นไซส์ที่ ผู้คนหากันนะครับนะหากันมากๆเลยทีเดียวนะ ด้ามไม้นะครับนะฝักไม้แต่ไม้เป็นไม้คูนนะครับนะมีดเล่มนี้คนสมัยก่อนจะนิยมนะ จริงๆพูดถึงมีดหมอเนี่ยนะครับนะจะเป็นหลวงพ่อรุ่งก็ดีจะเป็นหลวงพ่อเดิมก็ดีนะครับในยุคต้นๆในส่วนใหญ่จะ นิยมนะครับนะทำมีดด้ามไม้ฝักไม้นี่แหละก่อนนะ อ่าก็เนื่องจากว่าทำมาเพื่อใช้งานจริงๆเพื่อใช้ประโยชน์จริงๆว่ากันง่ายนะครับนะทำมา แรกๆเนี่ยเขาเรียกว่า อ่าเป็นอะไรที่ อ่าใช้แล้วเกิดเขาเรียกว่าเป็นผลนะครับเกิดเป็นผลดีนะ อ่ามีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับจากลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าจากชาวบ้านอะไรต่างๆพวกนี้นะ จึงได้นะครับนะมีดยุคกลางจึงได้พัฒนามาเป็น ด้ามเขาเรียกว่าด้ามงาฝักงานะหรือจะเป็นด้ามงาฝักไม้อะไรต่างๆพวกนี้นะครับแม้กระทั่งเป็นมีดขนาดเล็กเป็นมีดสลิกา ปากกาอะไรต่างๆพวกนี้นะ ก็เนื่องจากว่ามีดเล็กๆเนี่ยก็จะทำให้ เขาเรียกว่า เป็นมีดผู้หลักผู้ใหญ่เขาใช้กันนะสมัยก่อนเป็นใครเป็นข้าราชบดีนะครับอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าเป็น ข้าราชการทหารตำรวจนะครับหรือว่านายอำเภอ นะหรือจะเป็นผู้ว่าอะไรต่างๆพวกนี้นะครับหรือว่าหัวเมืองนะต่างๆนะ ก็จะนิยมเขาเรียกว่าพกพานะครับนะ มีดเหล่านี้ติดตัวไปนะ พูดถึงหลวงพ่อรุ่งนะครับท่านเป็นผู้ปฐมฤกษ์นะครับในการที่จะเขาเรียกว่าการสร้างมีดหมอนะครับก่อนใครๆใน ย่านในเมืองตาคลีนะ หลวงพ่อรุ่งนั้นนะครับท่านเป็น เขาเรียกว่าโดยกำเนิดแล้วท่านเป็นคน ตาคลีนะครับนะท่านอยู่บ้านหัวหวายนะ อ่านะครับแต่สมัยก่อนเนี่ยเขตนครสวรรค์แถวหัวหวายนะครับหรือว่าแถวเขาทองนะ อ่าแถวนั้นนะนะครับนะ เป็นแหล่งที่เขาเรียกว่าเป็นกันดารนะแห้งแล้งว่ากันง่ายนะครับนะน้ำจะกินจะใช้ยังไม่มีนะ อ่าสมัยหลวงพ่อท่าน บวชใหม่ๆนะครับนะก็เรียกว่า เขตใน แถวตาคลีเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งนะครับนะโดยเฉพาะบ้านหัวหวายเนี่ยนะ อ่าก็เป็นบ้านที่ กันดารมากๆนะครับนะนั่นแหละครับจึงท่านจึงพา ญาติโยมนะครับนะหรือว่าชาวบ้านเนี่ย เขาเรียกว่าโยกย้ายไปอยู่หนองสีนวลนะ สมัยนั้นนะครับท่านนั่นทางในท่านก็เห็น ความอุดมสมบูรณ์นะครับนะของหนองสีนวลนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ หนองน้ำนะครับขนาดใหญ่นะ ที่สำคัญนั้นนะครับสัตว์นานา ชนิดเลยนะครับนะก็ไปรวมกันอยู่ในหนองน้ำค่อนข้างที่จะ มากนะก็นั้นก็คือบ่งบอกความอุดมสมบูรณ์ว่ากันง่ายนะครับนะของ สถานที่ที่นั่นนะครับนะหลวงพ่อจึงได้ ชวนแล้วก็ชาวบ้านนะครับนะ เขาเรียกว่าย้ายนะครับจากบ้าน หัวหวายไปอยู่หนองสีนวลนะ อันนี้ก็ เป็นเรื่องเล่านะครับเป็นเรื่องเล่าอย่างนั้นจริงๆนะ นี้เรามาดูในส่วนของภายในนะครับนะภายในของฝักนะครับนะเมื่อสักครู่นี้เราดูในส่วนของ ภายนอกไปแล้วนะครับนะก็มาดูในส่วนของภายในนะ เมื่อสักครู่เราเห็นภายนอกก็ว่าเก่าแต่ข้างในนะครับนะของฝักมีดเล่มนี้ก็ถือว่าเก่ายิ่งกว่านะข้างในมีรอยผุนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญนั้นเต็มไปด้วยคราบไคลนะความเก่า ความเป็นธรรมชาติของมีดเล่มนี้อยู่นะ อลองวิเคราะห์เจาะลึกดูนะครับนะลองชมดูด้วยมุมมองด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านก่อนนะครับนะแต่เมื่อชมแล้ว หากท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้เพียงคนเดียวนะ ก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับก็ให้ท่านเข้ากดมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็ติดต่อสอบถามโทรกันเข้ามาได้นะครับนะ อ่านะ อ่านี่ก็คือของมีดเล่มนี้นะครับนะกันนะครับระหว่างกันกับด้ามนะครับนะก็จะเป็นในส่วนเดียวกันนะครับนะ อ่าถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับนะหลวงพ่อท่านได้รวบรวมมวลสารนะครับบรรจุไว้ในกันนะ อาจจะเป็นเกศาของหลวงพ่อก็ดีนะครับนะ อ่าหรือว่าจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดต่างๆหรือผงสำคัญสำคัญต่างๆนะครับนะก็จะถูกบรรจุเอาไว้ ภายในกันนะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะ ก็จะปิดด้วยข้างนะครับนะเป็น อันว่านะครับนะเรียบร้อยนะครับนะเรียบร้อยดีมากเลยทีเดียวนะครับส่วนสันมีดจะหนามากนะครับนะจะฝังตะกรุด นะเป็นตะกรุดโทนนะครับนะขนาดใหญ่นี่นะครับนะเป็นตะกรุดโทนขนาดใหญ่เอาไว้ นะก็เรียนอย่างนี้นะครับนะ เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ อลองชมดูนะครับนะไม้อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับทั้งด้ามไม้และฝักนะ ก็จะเป็นไม้คูนนะครับพูดถึงไม้คูนก็เป็นไม้ที่มีทนสิทธิ์นะครับนะเป็นไม้ที่มีทนสิทธิ์อยู่ใน ตัวอยู่แล้วพูดง่ายมีความเข้มขลังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะ คนสมัยก่อนจะนิยมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไม้ไผ่ตันนะจะเป็นพญางิ้วดำจะเป็นไม้คูนจะเป็นมะขาม จะเป็นไม้ยมอะไรต่างๆคนนี้คนสมัยก่อนนะครับจะนิยมนะ แต่ถ้าเป็น แหมนี่ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นหวายนะครับนะหรือจะเป็นเชือกที่ท่านได้ทำการปลูกเสกเอาไว้นะ มาทำเป็นแหมรัดของฝักเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับและที่สำคัญนั้นก็ได้ผ่านการปลูกเสกทุกชิ้นนะครับนะในมีดมาเป็นอย่างดีว่ากันง่ายนะเอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ สิบสี่กับสิบห้าวินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะจะเป็นท่านใหม่หรือจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับอย่าลืมนะครับหากท่านเข้ามาติดตามรับชม เมื่อท่านเห็นว่าในทุกคลิปนะครับหรือว่าแต่ละคลิปแต่วิดีโอนะครับที่ผมได้อัปโหลดลงไปนะขึ้นไปก็ ท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับต่อการเข้ามา ศึกษานะครับนะต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกัน ทำการกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ากดติดตามนะ หรือว่าหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆหากท่านชมแล้วเมื่อท่านติดตรงไหน และท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะ ก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับนะก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ